ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าแปดพารวย อ่าพ่อแหล่พารวย และชัยพารวยกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะมื้อนี้อาจจะพา เอฟ ซี มาจีบสาวลาวกันต่อ นะครับมื้อนี้กับเป็นวันที่ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม รอสักแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอ่ะมาแล้วครับมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของวันจันทร์เด้อวันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์ อ่ะครับผมลาวพัฒนานะครับผม กับลาวพัฒนานะครับผม อ่ะบ่าว อาเซียนปลาตานนะครับพี่น้องเซียนปลาตานนะครับผม อ่ะเซียนปลาตานนะครับ บนล่างนะครับวิ่งรูดบนล่าง นะครับ วิ่งรูดบนล่างนะครับ เจ็ด กับแปด พี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดเซียนปาตานให้วิ่งบนล่าง เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดเด่นที่เจ็ด วาสันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนปาตานมาใหม่ๆบัดมาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาลุยกันต่อครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้าครับผม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ และแปดห้า นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี จะมีทั้งหมดอยู่แปดคู่นะครับแปดคู่ แปดคู่ อ่ะเซียนป่าตาลเน้นให้ เน้นให้สองคู่กันครับผม เน้นให้สองคู่กันนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ ครับผม เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะส่วน มีตัวกันด้วยนะครับพี่น้องเอากันไว้นะครับตัวกันต้องใช้สีแดงพี่น้องเนาะ กัน หกเจ็ด สองหก สองเก้า และหกหก นี่คือตัวกันนะพี่น้องเด้อ นะครับคือตัวกันนะครับ อ่ะ มาต้องขีดเส้นล่างก็ได้พี่น้องที่ของจะเห็นกันนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับผม ตัวกันของเซียนป่าตาลนะครับผม แล้วก็ตัววิ่งรูดบนล่างเจ็ดกับแปดเซียนป่าตาลให้เด่นที่เจ็ดนะครับแปดเป็นตัวร่องนะครับ ถ้าวิ่งก็ให้วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดกันนะครับอาส่วนจับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดห้าเน้นที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะส่วนตัวกันเซียนป่าตาลกันให้ที่หกเจ็ดกันสี่คู่พี่น้องหกเจ็ดสองหกสองเก้าและหกหกครับผม นี่คือตัวกันเด้อพี่น้องเด้อคือตัวกันนะครับเอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ เอาไปโปรดพิจารณญาณในการรับชมแนวทางลาวพัฒนาของเซียนป่าตาลนะครับผมนะของเซียนป่าตาลนะครับอ่ะหลายคู่แต่ก็มีตัวเน้นพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมีตัวเน้นเด้อเน้นเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่นะครับผมเน้นที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่นะครับเซียนป่าตาลเอาสุดท้ายท้ายคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ลำลำรวยๆเฮงๆรวยรวยๆกันเด้อพี่น้องกับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เซียนป่าตาลเด่นเจ็ดเน้นเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่ครับผม